วินาทีจับกุมสาวเมียนมา สวมบัตรประชาชนไทย พฤติการลวงสถานศึกษาลงนาม เอ็ม โอ ยู ทำธุรกิจนำชาวต่างชาติมาเรียนในไทย วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.แถลงผลการจับกุมนางสาวแนนมัน สัญชาติเมียนมา ที่แอบอ้างใช้ข้อมูลของคนไทยในการขอมีบัตรประจำตัวประชาชน และได้นำเอาบัตรประจำตัวประชาชนที่ได้มาโดยผิดกฎหมาย นำไปแสดงตนติดต่อกับหน่วยงานรายการต่างๆ และทำนิติกรรมต่างๆ เสมือนเป็นคนไทย รองผบ.ตร.กล่าวว่าผู้ต้องหาได้แสดงตนโดยใช้ชื่อนางสาวพนิดาสุขพยอม และได้นำบัตรประชาชนที่ได้ไปใช้ขอแจ้งการให้กำเนิดบุตร เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ห้าเจ็ด ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โดยไม่ได้ระบุชื่อบิดาผู้ให้กำเนิด โดยที่บุคคลดังกล่าวไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ และไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของตนเอง รวมทั้งบิดามารดาได้ เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบข้อเท็จจริงจากฐานข้อมูลทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน ปรากฏว่าเอกสารที่ใช้หลักฐานนั้นเป็นแบบพิมพ์สูติบัตรที่ออกด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งยังไม่มีการใช้งานในช่วงเวลาดังกล่าว รองผบ.ตร.กล่าวว่า จากการสอบปากคำมารดาของนางสาวพนิดาแล้ว ตัวจริงทราบว่านางสาวพนิดาเป็นบุคคลพิการมาตั้งแต่กำเนิด ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และอยู่ในความดูแลของมารดามาโดยตลอด และที่สำคัญคือนางสาวพนิดาตัวจริงนั้น ยังไม่เคยขอมีบัตรประจำตัวประชาชน นอกจากนี้หลังจากได้เห็นภาพบุคคลที่มาขอบัตรประชาชนของนางสาวพนิดาแล้ว ยืนยันว่าไม่ใช่นางสาวพนิดาแน่นอน และไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เชื่อได้ว่ามีกระบวนการช่วยเหลือให้บุคคลซึ่งมิใช่สัญชาติไทย สามารถมีบัตรประชาชนได้ โดยมีการนำข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์ของคนพิการสัญชาติไทย มาใช้ในการทำบัตรประชาชนโดยผิดกฎหมายหรือสวมบัตร รองผบ.ตร.กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับนายชัยพัฒน์อ่วมอิน เจ้าหน้าที่ของที่ว่าการอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นผู้อนุญาตให้ออกบัตรประจำตัวประชาชนกับบุคคลดังกล่าว ในความผิดฐานเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต และดำเนินคดีบุคคลที่แอบอ้างเป็นนางสาวพนิดา ในฐานความผิดฐาน แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ ลงในเอกสารราชการและยื่นคำขอมีบัตรโดยมิได้มีสัญชาติไทยด้วยหลักฐานอันเป็นเท็จ โดยมีการดำเนินคดีที่สภ.โคกสูงจังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันสำนวนการสอบสวนอยู่ในความรับผิดชอบของปปท.
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลยังกล่าวอีกว่า นางสาวแนงมัน ผู้ต้องหายังมีการแสดงตนตามสื่อสังคมออนไลน์และเว็บไซต์ต่างๆ ว่าเป็นผู้บริหารของบริษัท ที ซี Education จำกัด ทำธุรกิจให้บริการการศึกษาแก่ชาวต่างชาติที่ต้องการศึกษาในมหาวิทยาลัยของประเทศไทย โดยได้ทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาต่างๆในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เพื่อชักชวนให้ชาวต่างชาติเข้ามาติดต่อและสามารถใช้ประโยชน์ในการอนุญาตขออยู่ต่อในไทยได้ จากการตรวจสอบยังพบอีกว่าบัตรประชาชนดังกล่าวนั้นมีการนำไปขอหนังสือเดินทางต่างๆที่กรมการกงสุลเพื่อใช้เดินทางเข้าออกในประเทศไทย จึงมีความผิดฐานตามพรบบัตรประจำตัวประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำรวจได้มีการติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่หมู่บ้านกลางกรุงสาทร พร้อมเข้าตรวจค้นที่ทำการของบริษัท ที ซี Education จำกัด ที่ตั้งอยู่ภายในตึกไทย ซี ซี ทาวเวอร์ อาคารหอการค้าไทยจีนถนนสาทรใต้ พบข้อมูลผู้ต้องหาที่แอบอ้างเป็นนางสาวพนิดาเป็นผู้ก่อตั้ง แต่ไม่ปรากฏชื่อของนางสาวแนนมันเป็นกรรมการบริษัทหรือผู้ถือหุ้น โดยจากการสอบสวน ทราบว่าผู้ต้องหามีการนำข้อมูลบัตรประชาชนของคนไทยซึ่งเป็นแม่บ้านของตนไปใช้ในการเริ่มต้นก่อตั้งบริษัทดังกล่าว โดยที่แม่บ้านไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่อย่างใด ณัฐพงษ์มาลี สำนักข่าวราษฎร รายงานขอบคุณภาพจากผู้สื่อข่าวอาชญากรรม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ